อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีชาวคอเป็นหนังทุกคนนะครับคลิปนี้ก็มา reaction ตัวอย่างหนัง Thor Love and Thunder ครับผม Thor ด้วยรักและอัศนีเป็น teaser trailer ครับเพิ่งออกมาเมื่อกี้นี่เองนะครับผมกำลังไลฟ์อยู่ที่ช่องอคติหนังช่องใหม่ของผมโอ้โหมีคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะเลยว่าพี่ตัวอย่างทอมาแล้วผมเลยรีบมา reaction เลยครับแม่มาได้จังหวะจริงๆครับผม teaser นี้1นาที28วินาทีอ่ะเดี๋ยวดูนิดนึงนะว่าเป็นยังไงนะครับแล้วถ้าใครอยากคุยกันแบบเต็มๆช็อตต่อช็อตนะเดี๋ยวผมจะไปคุยที่ช่องอคติหนังนะไลฟ์นะฮะเดี๋ยวไปเจอกันครับอ่ะดูตัวอย่างก่อน1 2 3ว้าวพี่ทอเด็กวัยรุ่น โต
These hands were once used for battle. Now they're but humble tools for peace.
ตื่นเต้นอ่ะโอ้โหโทนสีสวยอ่ะ
Figure out exactly who I am.
เฮ้ยทำไม intro กีตาร์ขึ้นเหมือน โอ้โหกูว่าแล้ว โอ้โห เพลง ของ
I want to choose my own
Guns N' Roses
in the moment.
โอ้ยหู แกไปออกภารกิจกับพวก
My superhero.
Guardian จริงๆเหรอเนี่ยหมดวัยซูเปอร์ฮีโร่ ว้าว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  โอ้โหแม่งโซโล่แบบนี้กูติดลิขสิทธิ์แน่เลยกูต้องกลบเสียงไว้ก่อนนะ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 
People that you Not me.
เหนื่อยเลยกู
Just listening.
แม่ทำผมแบบ ถักผมด้วย เฮ้ยเท่อะ นี่นางเอกมาในมาดถือค้อน เฮ้ยจบแล้วอ่ะเฮ้ย อย่างที่ตอนจบในอเวนเจอร์ใช่ป่ะเหมือนเขาเดินทางไปกับพวก ทีม Guardian of the Galaxy ฮะเฮ้ยในตัวอย่างนี้ไปจริงๆเว้ย แล้วแบบมีอะไรเกิดขึ้นมากมายเกี่ยวกับ ใน Thor Love and Thunder ด้วยอ่ะน่าจะเป็นตามชื่อเลยมั้ง ด้วยรักและอัศนีบระเห็นเขาบอกว่าทอ ภาค 4นี้จะเป็นหนังรักจริงป่ะ เฮ้ยแต่แม่งอยากดูเลยอ่ะ เฮ้ยแล้วนี่เป็นหนังมาเวลเรื่องแรกป่ะที่ตัวละครเดี่ยวมีภาค 4 ใช่ไหม โอ้โหทอเดินทางมาถึงภาค 4 เรื่องแรกก่อนคนอื่นเลยนะเจ๋งมากอ่ะยังคงเดินทางต่อไปนะสำหรับคริสแฮมเบิร์ตครับผม ตื่นเต้นครับ จบแล้วนะสำหรับ Reaction Thor Love and Thunder ผมอาจจะแหกปาก แบบกลบเสียง เพลงของ Guns N' Roses สักนิดนึงนะฮะแม่งเดี๋ยว ติดลิขสิทธิ์นะครับผมต้องบอกว่าตื่นเต้นนะครับเนี่ยปล่อยมาได้จังหวะพอดีตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าเฮ้ยตัวอย่างทำไมมาช้านะเพราะว่า มันจะฉายแล้วเนี่ยดิทออ่ะปีนี้กรกฎานี่เองเห็นไหม Doctor Strange จะฉายอยู่แล้วทอตัวอย่างยังไม่มาเลยมาจนได้นะครับตามคำเรียกร้องของแฟน เดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่นะดูตัวอย่างนี้แล้วก็ฮึกเหิมอยากจะแกะตัวอย่างต่อเลยเดี๋ยวต้องไปคุยกันไปที่ช่องอคติหนังนะครับใครติดใจก็ไปตามต่อช่องนั้นนะคุยกันแบบสดๆครับไป